ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1969 ถึง 1970 เพลงดาบหัวใจเปล่าเปลี่ยว JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ทั้งคู่หนึ่งลังเลในการตัดสินใจของตัวเองขึ้นมาครู่หนึ่งอีกฝ่ายดูกระตือรือร้นเหลือเกินกระตือรือร้นเสียจนพวกเขาอดลังเลไม่ได้แต่ก็พยายามให้ความมั่นใจกับตัวเองด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าไม่มีศิษย์สายตรงฝ่ายในคนไหนที่สามารถเอาชนะพวกเขาทั้งคู่ จูเยียนจือถอนหายใจอย่างโล่งอกถ้าอย่างนั้นก็มาเถอะไปลงทะเบียนสำหรับการขึ้นสังเวียนประลองกัน เพราะพวกเขาอยู่ในหอนิรันดร์จึงใช้สมญานามในการลงทะเบียน สมญานามของจูเยียนจือคือสาวเสา ส่วนสมญานามของสาวน้อยเสื้อคลุมสีเทาคือแสงสนธยา แน่นอนว่านั่นไม่ใช่ชื่อจริงของทั้งคู่ การดวลส่วนใหญ่จบลงในเวลาไม่นานเพียงครู่เดียวก็ถึงตาของพวกเขา รอบต่อไปสาวๆปะทะผมณถ่อมตัวโฆษกประกาศ สาวๆเป็นชื่อที่ประหลาดแต่อย่างน้อยก็พารับได้ส่วนผมณถ่อมตัวมันชื่อบ้าอะไร ผมสาบานเลยว่าทั้งชีวิตไม่เคยได้ยินชื่อไหนเลวร้ายกว่านี้ ห้าถ่อมตัวคุณก็รู้ผมน่ะอยากเห็นเหลือเกินว่าหมอนั่นจะถ่อมตัวได้แค่ไหน ฝูงชนส่งเสียงเซ็งแซ่เมื่อชื่อของนักสู้ทั้งสองถูกประกาศ เป็นธรรมดาที่จะใช้สมญานามที่ฟังดูยิ่งใหญ่ล้ำลึกและสร้างความยำเกรงดังนั้นสมญานามแบบผมณถ่อมตัวจึงถือว่าผิดปกติมากบางคนถึงกับสงสัยว่าหมอนี่สติดีหรือเปล่า เริ่มได้ บนสังเวียนประลองจูเยียนจือจ้องหน้าจางเซเวียนอย่างเย็นชาขณะสะบัดดาบเขาปล่อยกระบวนท่าการจ้างแทงออกมา8ครั้งติดต่อกันรวดสกัดกั้นกระบวนโนต้าของจางเซเวียนไว้หมด นี่คือเทคนิคสุดยอดของเขาเพลงดาบหัวใจเปล่าเปลี่ยว ใครที่ฝึกฝนศิลปะเพลงดาบนี้จนถึงขั้นสุดยอดจะสามารถจ้วงแทงได้ถึง9ครั้งติดต่อกันอย่างรวดเร็วมีการปรับเปลี่ยนรวมแล้วถึง81กระบวนท่าขอแค่เขาสำเร็จขั้นนั้นก็จะไม่มีใครในหมู่ศิษย์สายตรงที่เทียบชั้นกับเขาได้ ถึงตอนนี้เขาจะยังอ่อนได้อยู่สักหน่อยแต่การจ้วงแทงถึง8ครั้งและการปรับเปลี่ยนได้64กระบวนท่าก็เกินพอที่จะทำให้เขาเอาชนะศิษย์สายตรงฝ่ายในส่วนใหญ่ได้แล้ว และโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในหอนิรันดร์ที่ซึ่งทุกคนเป็นแค่นักปราชญ์โบราณขั้นหนึ่งก็แทบไม่มีใครเล่นงานเขาได้ จูเยียนจือไม่รู้ว่าอีกฝ่ายทรงพลังแค่ไหนแต่เดิมพันก้อนใหญ่ก็ค้ำคออยู่เขาไม่กล้าปล่อยให้กาดตกจึงเลือกใช้กระบวนท่าที่ทรงพลังที่สุดของตัวเองตั้งแต่เริ่ม เมื่อเจอกับการจ้วงแทงอย่างรวดเร็วของจูเยียนจือจางเซเวียนพยักหน้าด้วยอาการยอมรับ ไม่น่าแปลกใจแล้วที่หมอนี่กล้าท้าพนันกับเขาด้วยเดิมพันก้อนใหญ่เขามีดีอยู่พอตัว แต่ก็นั่นแหละใช้เทคนิคระดับนี้มาต่อกรกับจางเซเวียนบอกได้เลยว่าทั้งหมดที่ทำได้ก็แค่ขู่เท่านั้น แทนที่จะหลบจางเซเวียนเลือกเดินหน้าไปอีกก้าว ทั้งที่มีการโจมตีพุ่งเข้าใส่มากมายแต่ก็ไม่มีสักครั้งที่จะเล่นงานจางเซเวียนได้ราวกับจูเยียนจือจงใจควบคุมดาบของเขาไม่ให้ถูกตัวจางเซเวียน ขาดเขาพบจุดอ่อนของดาบที่9หรือเป็นไปได้อย่างไรหมอนี่เป็นใครกันแน่ จูเยียนจือแทบไม่เชื่อสายตา เพลงดาบหัวใจโดดเดี่ยวคือหนึ่งในศิลปะเพลงดาบชั้นยอดของบรรดาศิษย์สายตรงฝ่ายในหากใครคนหนึ่งสามารถสำแดงดาบทั้ง9ได้ในรวดเดียวเทคนิคนี้ก็จะจัดเป็นหนึ่งใน3เทคนิคอันดับต้นๆถึงจูเยียนจือจะฝึกฝนได้ถึงแค่ดาบที่8แต่ก็ถือว่ายากจะรับมือไหวแต่ถึงอย่างนั้นอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะรู้นอกรู้ในของเทคนิคเป็นอย่างดีทันทีที่จูเยียนจือเริ่มเคลื่อนไหวเขาก็พุ่งตรงเข้าใส่จุดอ่อนที่เกิดจากการไม่สามารถสำแดงดาบที่9ของจูเยียนจือได้พอดี แม้เพลงดาบหัวใจโดดเดี่ยวจะทรงพลังแต่ก็มีข้อบกพร่องใหญ่หลวงอยู่คือเป็นศิลปะเพลงดาบที่ไม่สมบูรณ์แบบจนกว่าผู้นั้นจะเชี่ยวชาญถึงดาบที่9จางเซเวียนทำลายความไม่สมบูรณ์แบบนี้และพุ่งเข้าใส่จุดอ่อนที่เห็นอย่างจัง ทำให้จูเยียนจือไม่อาจเล่นงานอีกฝ่ายได้แม้จะอยากทำแค่ไหนก็ตาม ต่อให้ผู้ฝึกฝนศิลปะเพลงดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ศิษย์สายตรงฝ่ายในก็ยังทำไม่ได้แบบนี้ จูเยียนจือพยายามสำแดงเพลงดาบต่อไปด้วยความร้อนใจแต่แล้วอีกฝ่ายก็เงื้อดาบในมือขึ้นอย่างกระทันหันแล้วจ่อมันเข้าที่หว่างคิ้วของเขา กระบวนท่าอันเรียบง่ายนี้เข้าถึงหัวใจของศิลปะเพลงดาบหัวใจโดดเดี่ยวและการปรับเปลี่ยนกระบวนท่าทั้งหมดของมัน ทุกกระบวนท่าของจูเยียนจือถูกสกัดไว้ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าอีกฝ่ายออกแรงเพิ่มอีกหน่อยเขาคงเสียชีวิต จูเยียนจือตัวเย็นเฉียบด้วยความพรั่นพรึง เขาคิดว่าอย่างน้อยที่สุดก็น่าจะบีบหมอนี่ให้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงได้ด้วยการใช้เทคนิคขั้นสุดยอดของเขาแต่ใครจะไปรู้ว่าเขาจะถูกปราบราบคาบทันทีที่การดวลเพิ่งเริ่ม เจอกับพละกำลังระดับนี้ตัวเขากับแสงสนธยาจะเปิดเผยตัวตนของอีกฝ่ายได้หรือไม่ ถ้าทำไม่ได้ก็โบกมือลา720เหรียญสำนักดาบได้เลย จูเยียนจือเสียใจสุดขีดเขากำลังคิดว่าไม่ควรฟังคำพูดของคนอื่นก็พอดีกับที่ดาบที่เจาะเข้าที่หว่างคิ้วของเขาพลันหยุดกึก จูเยียนจือมองไปด้วยความงงงันและเห็นสีหน้าขัดแย้งของฉันน่ะถ่อมตัว เขาไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆฉันน่ะถ่อมตัวถึงเสียสมาธิระหว่างการดวลแต่รู้ดีว่าไม่มีโอกาสไหนดีกว่านี้อีกแล้วที่จะหลบหนีและตั้งตัวใหม่จึงรีบถอยไปก้าวหนึ่งเพื่อหลบเลี่ยงกระบวนท่านั้นก่อนจะรวบรวมพละกำลังเพื่อสำแดงเทคนิคขั้นสุดยอดอีกครั้ง ศิลปะเพลงดาบหัวใจโดดเดี่ยวเป็นไม้ตายขั้นสูงสุดของเขาแต่ในเมื่อมันถูกปราบจนราบคาบแล้วก็ไม่มีทางทำอันตรายคู่ต่อสู้ได้อีก คราวนี้กระบวนท่าที่จูเยียนจือสำแดงออกไปมีพละกำลังไม่เท่ากับเพลงดาบหัวใจโดดเดี่ยวแต่เหนือกว่าในแง่ของความเร็ว เพลงดาบพายุคลั่ง ทุกกระบวนท่าที่เขาสำแดงออกไปเร็วกว่าแต่ก่อนเมื่อถึงการโจมตีครั้งที่10กระบวนท่าของเขาก็ดูราวกับเฮอริเคนที่กำลังโกรธเกรี้ยวพร้อมจะฉีกกระชากทุกสิ่งอย่างไม่ลดละ อันที่จริงนี่เป็นเทคนิคที่เหมาะสมกับนักปราชญ์โบราณขั้น4เท่านั้นการสำแดงมันออกมาด้วยพลังปราณและกายเนื้อของนักรบระดับนักปราชญ์โบราณขั้นหนึ่งออกจะเกินกำลังไปสักหน่อยแต่เพราะเป็นสถานการณ์คับขันจูเหเยียนจือจึงยังคงเลือกใช้มัน ฟึบ ดาบนั้นถูกจ้วงแทงออกไปท่ามกลางสายลมหวีดหวิวเกิดเป็นภาพติดตามากมายนับไม่ถ้วนกลางอากาศจูเยียนจือคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะสับสนปั่นป่วนเพราะการโจมตีเป็นชุดของเขาแต่กลับตรงกันข้ามหมอนั่นก้าวออกมาหนึ่งก้าวและใช้ดาบในมือของเขาทำลายทุกอย่าง ด้วยกระบวนท่าง่ายๆเพียงกระบวนท่าเดียวอีกฝ่ายโจมตีจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเพลงดาบพายุคลั่งถ้าการโจมตีนั้นถึงเป้าหมายเขาคงถูกเฉือนเป็นสองท่อนและตายทันที พูดอีกอย่างก็คือหลังจากที่เขาสำแดงกระบวนท่าที่สองออกมาก็ต้องผ่านประสบการณ์เฉียดตายอีกครั้ง จูเยียนจือแทบบ้า ขณะที่เขายอมถอดใจต่อโชคชะตาผมหน้าถ่อมตัวก็หยุดกึกและมีสีหน้าขัดแย้งอีกครั้ง จูเยียนจือใช้โอกาสนี้กลิ้งหลบไปด้านข้างรอดพ้นจากหายนะไปได้อย่างหวุดหวิด แต่เพราะยังไม่อยากยอมแพ้เขาจึงสำแดงเทคนิคขั้นสุดยอดออกมาอีกครั้ง เพราะอยู่กับสำนักดาบเมฆเหินมาหลายปีแล้วจูเยียนจือจึงมีโอกาสได้ทำความเข้าใจศิลปะเพลงดาบที่ไร้เทียมทานมากมายทุกกระบวนท่าของเขาล้วนแต่มีพละกำลังมหาศาล แต่ก็อีกครั้งเพียงแค่เขาเริ่มเคลื่อนไหวอีกฝ่ายก็จับจุดศิลปะเพลงดาบของเขาได้และโจมตีเข้าที่จุดอ่อนของมันอย่างจังเขาคงตายแน่ถ้าการโจมตีนั้นถึงเป้าหมายแต่หมอนั่นก็ไม่ยอมโจมตีต่อ การดวลดำเนินไปแบบนั้นจูเยียนจือสำแดงเทคนิคการเคลื่อนไหวออกไป7เทคนิครวมถึงศิลปะเพลงดาบอีก12ชนิดแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเขายังคงเฉียดตายอยู่อย่างเดิม ผู้ชมที่อยู่ด้านล่างต่างมองหน้ากันอย่างงงงัน เขาสามารถชนะได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวทำไมถึงหยุดกึกเอาดื้อๆทุกครั้งที่กำลังจะชนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรไม่อยากชนะหรือไง ตอนแรกผมคิดว่าเขากลัวการตอบโต้ของสาวๆจึงดำเนินยุทธวิธีแบบปลอดภัยไว้ก่อนแต่ตอนนี้ก็เห็นชัดแล้วว่าไม่ใช่ สาวๆน่าสู้ไม่ได้แบบเห็นผมคิดว่าเราคงเห็นพ้องต้องกันว่าผมน่ะถ่อมตัวจงใจทำแบบนี้หรือว่าเขากำลังสั่งสอนบทเรียนให้สาวๆทุกคนแสนงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในฐานะผู้ฝึกฝนศิลปะเพลงดาบที่มีทักษะสูงส่งพวกเขาดูออกว่าผมน่ะถ่อมตัวสามารถเอาชนะการดวลได้สบายแต่กลับเลือกที่จะหยุดชะงักในช่วงเวลาหน้าซิ่วหน้าขวานทุกครั้งราวกับเขากำลังยื้อทุกอย่างให้ไปถึงจุดสูงสุดอีกนิดเดียวเท่านั้นก็จะระเบิดแต่ทุกครั้งก็เลือกจะยับยั้งไว้ ถ้าแค่ครั้งเดียวพวกเขายังพอเข้าใจได้ว่านั่นคือจุดอ่อนของผมน่ะถ่อมตัว แต่ในเมื่อเกิดขึ้นไม่รู้กี่ครั้งกี่หนต่อให้คนหัวทื่อที่สุดก็ยังบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ความจงใจ หลังจากแพ้ไปอีกหนึ่งกระบวนท่าจูเยียนจือก็หมดความอดทนและคำรามออกมาคุณทำบ้าอะไรอยู่ เขาผ่านการดวลบนสังเวียนประลองมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาอยากถูกฆ่าตายเพื่อให้ทุกอย่างจบไป เห็นจูเยียนจือหยุดการโจมตีจางเซเวียนลดแขนที่ถือดาบลงและย้อนถามผมทำอะไรผมก็ดวลกับคุณอยู่ไม่ใช่หรือไง ดวลคุณมีโอกาสฆ่าผมตั้งหลายครั้งแล้วหยุดทำไมล่ะจูเยียนจือคำรามก้อง ในเมื่อทุกคนดูออกเขาก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรอีก อ้าวคุณยังไม่รู้อีกหรือจางเซเวียนกระหัวอย่างกระอักกระอ่วนถ้าคุณอ่านชื่อของผมล่ะก็คุณก็ควรจะรู้ว่าผมไม่ใช่คนชนิดที่ชอบเรียกร้องความสนใจถ้าผมฆ่าคุณตายภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียวนั่นจะไม่เป็นการขัดต่อจุดยืนของผมหรือผมไม่อยากสร้างความอึกทึกครึกโครมครั้งใหญ่ คุณไม่อยากสร้างความอึกทึกครึกโครมครั้งใหญ่ ข้อแก้ตัวละเล้าไหลนั้นทำให้จูเยียนจือโมโหเดือดจนหัวใจแทบหยุดเต้น นั่นคือสิ่งที่คุณเรียกว่าถ่อมตัวหรือ ถ่อมตัวบ้านคุณสิ คุณเล่นงานจุดอ่อนที่ใหญ่สุดของผมแล้วก็ปล่อยผมไปอย่างกับนักล่าที่เล่นเอาเถิดเจ้าล่อกับเหยื่อของตัวเองนั่นไม่ใช่การถ่อมตัวแล้วแต่คือการอวดความสามารถแบบจงใจคุณกำลังจะบอกใครต่อใครไม่ใช่หรือว่าศิลปะเพลงดาบของคุณเหนือชั้นแค่ไหน แล้วยังไงไม่อยากสร้างความอึกทึกครึกโครมครั้งใหญ่ ลองมองไปรอบๆสินั่นคือสิ่งที่คุณเชื่อจริงๆหรือ ทุกใบหน้าที่มองขึ้นมาล้วนแต่จังงังราวกับอมไข่ไว้ในปากคุณจะถ่อมตัวกว่านี้มากถ้าสังหารผมเสียตั้งแต่กระบวนท่าแรก ผมยอมแพ้เมื่อหงุดหงิดใจจนไปต่อไม่ไหวจูเยียนจืดตะโกนก้องก่อนจะหันหลังและกระโจนลงจากสังเวียนประลอง ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากได้เงินแต่เงินมากแค่ไหนก็ไม่มีความหมายหากเขาต้องตายไปตอนนี้เพราะความหงุดหงิด พูดกันตามตรงตอนที่อยู่บนสังเวียนประลองเขายังคิดอยู่ว่าควรจะฆ่าตัวตายเสียดีไหมเพื่อให้ทุกอย่างจบไป 1970 นี่มันตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮออดูเหมือนเราจะเข้าใจผิดมหันต์จริงๆถ้าเขารู้สักหน่อยว่ามันแย่แค่ไหนเวลาที่ทุกคนหันมาสนใจหลักก็เขาคงจะเห็นใจเราบ้างจางเซเวียนส่ายหน้าอย่างจนปัญญา เขารู้สึกไม่ค่อยดีที่กำลังจะได้เงินก้อนใหญ่จากจูเยียนจือในเมื่ออีกฝ่ายลงทุนมากมายขนาดนี้มันจะไม่หยาบคายไปหน่อยหรือหากเขารีบจบการดวลรวดเร็วเกินไป นี่มันสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายมีแต่ได้ ตัวเขาได้เงินส่วนจูเยียนจือก็ได้ฝึกฝนเทคนิคของตัวเองและได้ความภาคภูมิใจ หลังจากสาวๆยอมแพ้สาวน้อยเสื้อคลุมสีเทาแสงสนธยาก็กระโจนขึ้นมาบนสังเวียนประลอง ฉันยอมแพ้คุณเป็นคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังมากแสงสนธยามองจางเซเวียนพร้อมกับรีตาอย่างระแวง แผนการเดิมของพวกเขาคือเล่นงานอีกฝ่ายและบีบให้เขาสำแดงกระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาซึ่งจากสิ่งนั้นทั้งคู่จะสันนิษฐานได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของหมอนี่เป็นใคร แต่ตอนนี้ก็เห็นชัดแล้วว่าแผนการของทั้งคู่ล้มเหลวพวกเขาไม่คิดเลยว่าจูเยียนจือจะพ่ายแพ้โดยไม่อาจทำให้อีกฝ่ายบาดเจ็บได้เลยแม้แต่น้อย ในเมื่อเป็นอย่างนั้นความกดดันทั้งหมดก็ตกอยู่ที่เธอ ฉันมีเรื่องหนึ่งที่อยากขอร้องแสงสนธยาพูดฉันหวังว่าคุณจะไม่ออมมือให้ฉันอยากให้คุณใช้กระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณเล่นงานฉันเลย คุณอยากให้ผมใช้กระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุด คำขอนั้นทำให้จางเซเวียนนอนลังเลเล็กน้อย ใช่แสงสนธยาพยักหน้า ขอแค่อีกฝ่ายใช้กระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาต่อให้เธอแพ้อย่างน้อยที่สุดเธอก็ยังจะได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่าย อย่างนั้นก็ได้เห็นความจริงใจในแววตาของแสงสนธยา ในที่สุดจางเซเวียนก็ยินยอม เริ่มเลย แสงสนธยาสูดหายใจลึกและขับเคลื่อนพลังปราณเธอเงื้อแขนขึ้นและกำลังจะพุ่งเข้าใส่ก็พอดีกับที่ทุกอย่างพร่าเลือนยังไม่ทันที่เธอจะรู้ตัวดาบเล่มหนึ่งก็มาจ่ออยู่ที่ลำคอแล้วประกายคมปราบของมันสะท้อนเข้าตาเธอรู้สึกราวกับว่าจะถูกสังหารในทันทีหากกล้าขยับตัวแม้แต่นิดเดียว แสงสนธยาถึงกับจังงังทำอะไรไม่ถูกกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น บ้าแล้ว พี่ชายนี่มันตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันยังไม่เห็นแม้แต่กระบวนท่าของคุณด้วยซ้ำทำไมจู่ก็มีดาบมาจ่อคอ แสงสนธยาเคยคิดว่าถึงอย่างไรเธอก็น่าจะคาดเดาตัวตนของอีกฝ่ายได้แต่ถึงขนาดที่ดาบของชายหนุ่มมาจ่อที่คอของเธอแล้ว เธอก็ยังไม่เห็นแม้แต่กระบวนท่าของเขานับประสาอะไรจะคาดเดาศิลปะเพลงดาบที่เขาใช้ คุณจะต้องว่องไวขนาดนี้เลยหรือ คุณแพ้แล้วจางเซเวียนพูดเสียงเรียบ เขาเคยคิดว่าจะยื้อการดวลให้ยืดยาวออกไปสักหน่อยเพื่อให้คุ้มค่าเงินแต่ในเมื่อสาวน้อยยื่นคำขอแบบนั้นเขาก็ควรจะทำตามการให้บริการที่ดีมันต้องเป็นแบบนี้ ในตอนนั้นแสงสนธยาตื่นตระหนกสุดขีด เมื่อมีดาบจ่อคอเธอก็ปฏิเสธความพ่ายแพ้ไม่ได้ทุกอย่างจบแล้ว การดวลสองนัดผ่านไปทั้งคู่ทำไม่ได้แม้แต่จะต้อนอีกฝ่ายให้ตกอยู่ในอันตรายนับประสาอะไรกับจะมองเห็นศิลปะเพลงดาบของเขา แต่นั่นยังไม่จบพวกเขาไม่อาจระบุตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่ายได้ด้วยแต่ก็พอบีบขอบเขตของตัวเลือกให้แคบลงมาได้ ในบรรดาศิษย์สายตรงฝ่ายในมีไม่เกิน5คนที่มีความสามารถระดับนี้ แต่ด้วยความที่ทั้ง5มีประสิทธิภาพการต่อสู้และความปราดเปรื่องสูงส่งทางสำนักดาบเมฆเหินจึงให้ความสำคัญมากพวกเขาไม่เคยขาดแคลนทรัพยากรและมีวิธีการที่ง่ายกว่านี้อีกมากในการหาเงินคนทั้ง5ไม่มีทางลดตัวลงมารับคำท้าพนันเพียงเพื่อให้ได้เงินเป็นการแลกเปลี่ยน อีกอย่างพวกเขาจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้ทำลายชื่อเสียงของตัวเองทำไมในเมื่อมีอนักตุ่งเรืองรออยู่ข้างหน้า แต่ชายหนุ่มที่พวกเขาได้จะดูเป็นพวกหิวเงินทั้งคู่ออกจะสงสัยว่าถ้าพวกเขาโยนเหรียญสำนักดาบลงไปในน้ำหมอนั่นจะรีบงมลงไปเก็บขึ้นมาทันทีหรือเปล่า นี่ไม่ใช่การพูดเกินจริงเลย ยิ่งคิดก็ยิ่งสับสน หลังจากออกจากสังเวียนประลองจางเซเวียนเดินไปหาทั้งคู่และยื่นมือออกไปพวกคุณแพ้แล้ว720เหรียญสำนักดาบ เขารู้ตัวตนที่แท้จริงของชายหญิงคู่นี้แล้วในระหว่างการดวลจึงไม่กลัวว่าทั้งคู่จะชักดาบ นี่ เห็นแผนการของพวกเขาล้มเหลวจูเยียนจือกับแสงสนธยาอับจนหนทางรู้ดีว่าเจอของจริงเข้าให้แล้ว จึงได้แต่ควักเงินออกมาใช้หนี้ ขอบคุณมากสำหรับอภินันทนาการของพวกคุณอยากพนันอีกเมื่อไหร่ล่ะก็เรียกหาผมได้เลยจางเซเวียนตอบอย่างลิงโลด ถ้อยคำนั้นไม่อาจบรรยายความดีใจของเขาที่ได้พบกับเทพเจ้าและเทพธิดาแห่งโชคลาภหลังจากเข้าสู่หอนิรันดร์ได้ไม่ถึง20นาทีเขาก็ทำเงินได้ถึง 1,400 เหรียญสำนักดาบ เห็นแววตาจริงใจของอีกฝ่ายจูเยียนจือกับแสงสนธยารู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจ ทำไมถึงดูเหมือนพวกเราเป็นคนดีที่มาคอยยื่นเงินก้อนนี้ใส่มือคุณไม่ใช่นะเรามาฉกฉวยเงินของคุณต่างหาก พวกเขาอดรู้สึกไม่ได้ว่าตัวเองกลายเป็นคนโง่ แต่คิดดูอีกทีก็โง่จริงๆที่ต้องสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดที่มีภายในเวลาไม่ถึง20นาที คุณบอกชื่อจริงของคุณมาได้ไหม เห็นผมและถ่อมตัวกำลังจะจากไปจูเยียนจืออดไม่ได้ หากคุณอยากรู้ชื่อจริงของผมหรือจางเซเวียนสบตาที่มีแววของความคาดหวังนั้นครู่หนึ่งก่อนจะปลดกิ๊บที่หนีบผมของเขาไว้แล้วรวบมันไปด้านหลังเขาเอาสองมือไพล่หลังไว้จากนั้นก็เปิดเผยตัวตนอันน่าทึ่งของเขาเรียกผมว่าเกาจิง จางเซเวียนไม่แยแสสองร่างที่ยืนจังงังอยู่ตรงหน้าเขาเดินจากไปก่อนจะถอนจิตใต้สำนึกออกจากหอนิรันดร์ เหตุผลที่เขาเข้าสู่หอนิรันดร์ก็เพื่อหาเงินในเมื่อหาได้ถึง 1,440 เหรียญสำนักดาบแล้วตอนนี้ก็ควรพอก่อนไม่จำเป็นต้องอ้อยอิงอยู่ที่นั่นอีก เกาจิ้ง มีศิษย์สายตรงชื่อเกาจิ้งด้วยหรือเร็วเข้ารีบไปตรวจสอบ ทั้งคู่รีบเปิดสมุดบันทึกข้อมูลแล้วตรวจสอบรายชื่อบรรดาศิษย์สายตรงฝ่ายในที่ประมวลไว้ครู่ต่อมาก็ดูราวกับภูเขาไฟกำลังจะระเบิดทะลุดวงตาของพวกเขา หมอนั่นโกหก ไอ้สารเลวผมจะทำให้เขาคืนทุกอย่างที่เอาไปจากเราให้ได้ไม่อย่างนั้นก็อย่าเรียกผมว่าจูเยียนจือ ยิ่งคิดจูเยียนจือก็ยิ่งโมโหเดือด แต่ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเราจะทำอะไรเขาได้แสงสนธยาก็โมโหเดือดไม่แพ้กันแต่เศษเสี้ยวหนึ่งของความมีเหตุผลของเธอเตือนว่าทั้งคู่ไม่อาจทำอะไรผมน่ะถ่อมตัวได้มากนัก ง่ายนิดเดียวเขาอาจทรงพลังก็จริงแต่ไม่มีทางเทียบชั้นกับอัจฉริยะชั้นยอดของบรรดาศิษย์สายตรงฝ่ายในได้หรอก ในเมื่อเป็นแบบนี้เราก็แค่แวะไปเยี่ยมเยียนคนพวกนั้นและบอกว่ามีนักดาบที่น่าสนใจคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นในหอนิรันดร์และยุให้พวกเขาจัดการระหว่างนั้นเราจะยื่นคำท้าพนันกับหมอนั่นด้วยจูเยียนจือพูดขณะในตาเป็นประกายวาบ คุณพูดถูกเราทำแบบนั้นได้แสงสนธยาตาโตด้วยความตื่นเต้นตามนั้นเลย ถึงผมน่ะถ่อมตัวจะดูทรงพลังแต่ก็ไม่มีทางที่เขาจะประชันขันแข่งกับบรรดาปีศาจที่รั้งอันดับต้นๆในหมู่ศิษย์สายตรงฝ่ายในได้หรอก ซึ่งในเมื่อเป็นอย่างนั้นก็น่าจะขอความช่วยเหลือคนพวกนั้นให้สั่งสอนบทเรียนให้หมอนั่นสักหน่อย หลังจากกลับถึงห้องจางเซเวียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินออกไป ระดับวรยุทธ์ของเขาอยู่ในขั้นผู้ทำลายล้างมิติมาระยะหนึ่งแล้วได้เวลาที่จะก้าวขึ้นสู่วรยุทธ์ขั้นต่อไปสักที แต่การจะทำแบบนั้นได้เขาต้องมีเทคนิควรยุทธ์ในปริมาณมากพอการซื้อหาเทคนิควรยุทธ์จากหอนิรันดร์ถือว่าแพงเกินไปเขาจึงได้แต่แค่หวังว่าจะได้เข้าสู่หอภูมิปัญญาเพลงดาบเพื่อดูหนังสือที่อยู่ในนั้นสักหน่อย ถึงอย่างไรนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้เขาผลักดันตันเฉียวเทียนให้ได้เป็นศิษย์สายตรงฝ่ายในของสำนักดาบเมฆเหิน จางเซเวียนเดินออกจากห้องและขณะที่กำลังจะออกจากที่พักประตูก็พลันเปิดออกผู้อาวุโสลู่หวินเดินเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นเต้น ในตอนนั้นรังสีของผู้อาวุโสลู่หวินดูล้ำลึกจนเกินอย่างราวกับมีหมู่เมฆปกคลุมพละกำลังที่แท้จริงของเขาไว้ ผู้อาวุโสลู่หวินฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นนักรบอมตะตัวจริงได้สำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ 1958 ศิลปะเพลงดาบของนายน้อยที่3ต้นฉบับ ยินดีด้วยผู้อาวุโสลู่ ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งเข้ามาในบ้านพักตันเฉียวเทียนเดินออกมาเขารู้สึกได้ทันทีถึงการเปลี่ยนแปลงของผู้อาวุโสลู่จึงประสานมือและกล่าวแสดงความยินดี ฮ่าฮ่าขอบใจมากสำหรับคำอวยพรของคุณผู้อาวุโสลู่วินหัวเราะฮือๆเอาล่ะผมเพิ่งกลับจากสภาผู้อาวุโสนี่คือตราสัญลักษณ์ที่บ่งบอกตัวตนของคุณด้วยตรานี้ขอแค่คุณมีเหรียญสำนักดาบมากพอก็จะสามารถเข้าสู่หอสมุดและใช้สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆได้มันจำเป็นนะหากคุณอยากเข้ารับการทดสอบเพื่อตามล่าหารางวัล ส่วนแหวนเก็บสมบัติวงนี้เป็นของกำนันจากผมของกำนันจากทางสำนักสำหรับการที่คุณได้เป็นศิษย์สายตรงฝ่ายในอยู่ภายในแหวนวงนั้นมียาเม็ดอมตะขั้นต้น5เม็ดยาฟื้นฟูร่างกาย1ขวดและยาเม็ดพลังปราณอีก1ขวด ตันเฉียวเทียนรับตราสัญลักษณ์และแหวนเก็บสมบัติจากผู้อาวุโสลูกเขาตาโตจากนั้นก็รีบกล่าวคำขอบคุณ เมื่อเห็นว่าการได้เป็นศิษย์สายตรงฝ่ายในมีผลประโยชน์มากมายจางเซเวียนเลิกคิ้ว แน่นอนว่าของกำนัลเหล่านี้ไม่ใช่ของฟรีการรับสิ่งเหล่านี้ไว้ย่อมหมายถึงการแบกรับหน้าที่และความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับมัน ในโลกนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าของฟรี แต่ถึงอย่างไรตัวเขาก็หาเงินในหอนิรันดะได้สบายอยู่แล้วจึงไม่ได้รู้สึกอิจฉาตันเฉียวเทียนหรือคิดอะไรมากมาย นี่คือเทคนิควรยุทธ์ของสำนักและเคล็ดวิชาดาบเมฆเหินคุณลองฝึกฝนเองก่อนถ้ามีข้อสงสัยก็ไปพบผมได้ทุกเมื่อผู้อาวุโสลู่อวินพูดขณะยื่นหนังสืออีก2เล่มให้ เทคนิควรยุทธ์ของสำนักดาบเมฆเหินมีชื่อว่าศิลปะเมฆเหินเป็นที่ขึ้นชื่อทั่วทั้งทวีปแห่งนี้ในเรื่องพละกำลังอันน่าทึ่งของมัน ส่วนศิลปะเพลงดาบของเรานั้นก็แน่นอนว่าเป็นที่หนึ่งในโลกแต่เพียงแค่มีเทคนิควรยุทธ์และศิลปะเพลงดาบที่ไร้เทียมทานก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะก้าวขึ้นเป็นสุดยอดได้ สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือจะต้องขยันหมั่นเพียรศึกษาและพยายามทำความเข้าใจแก่นสารของทั้งสองเทคนิคนี้ให้ได้มากที่สุด ตันเฉียวเทียนพยักหน้ารับ แค่เทคนิควรยุทธและศิลปะเพลงดาบที่แข็งแกร่งยังไม่ดีพอจะรับประกันได้ว่านักรบผู้หนึ่งจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นมีความสำคัญกว่า แต่สำนักดาบเมฆเหินก็ไม่ได้บีบบังคับศิษย์สายตรงให้เดินตามเส้นทางของเราอย่างเคร่งครัดหรอกนะถ้าคุณมีเทคนิควรยุทธหรือศิลปะเพลงดาบที่เหมาะสมกับคุณมากกว่าก็ฝึกฝนได้ตามสบายขอแค่คุณผ่านการทดสอบประจำปีไปได้ ทางสำนักก็จะปล่อยให้คุณฝึกฝนวรยุทธอย่างอิสระผู้อาวุโสลู่หวินพูด เทคนิคการโยนดาบของตันเฉียวเทียนคือสิ่งที่แม้แต่หัวเจียงเหอยังรับมือไม่ไหวอันที่จริงผู้อาวุโสลู่หวินพยายามทำตามแล้วแต่แม้ตัวเขาก็ยังไม่มั่นใจนักว่าจะทำความเข้าใจมันได้ เห็นได้ชัดว่าตันเฉียวเทียนมีความลับของตัวเขาเอง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง